ท่านประธานอุทัยพิมพ์ใจชนนะฮะ คุณธีรชัยงามนรารัตน์เจ้าของสวนนาทอง คุณบำรุงราม
หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง
ภาพในประวัติศาสตร์นะครับณวันที่ 30 พฤศจิกายน 2567 นะครับเวลา 19:25 น.นะครับ เป็นการบันทึกภาพ ของครอบครัว ของเจ้าภาพนะฮะ 14 นาฬิกา สวดมาติกาบังสุกุลนะฮะ แล้วก็ต่อด้วยการ เชิญโกศศพแห่เวียนเมรุขึ้นตั้งบนจิตตคาธาน 15:30 น.พรุ่งนี้เป็นการแสดง วง Chamber Music นะของท่านดร.วรอาจ พันธ์คำ 17:30 น.พิธีพระราชทานเพลิงศพครับ เจ้าภาพนะครับ ต้องขอกราบขอบพระคุณท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน ที่มาร่วม กิจกรรมการตั้งแต่เช้า ถือเป็นกิจกรรมบุญ กิจกรรมในการ อุทิศส่วนกุศล ให้แก่ครูชรินทร์ธนาครนะครับโด่งดังจนเป็นที่รู้จัก
หลวงปู่ก็บอกว่าเนี่ยไปดูเลยนะคาถาเปลี่ยนชีวิต
จนเป็นที่ประจักษ์นะครับ
หนิงไปหนิง บอกว่าให้ฟังคาถาเปลี่ยนชีวิตอยู่ใน กูเกิลอะไรเงี้ยเดี๋ยวเราหาดู
วันนั้นเปิดให้ดูแล้วบอกโอ้โหท่องไม่ไหว
เราฟังอะเราฟัง เดี๋ยวเมื่อไหร่ไปกราบไหนก็ได้แต่ท่านก็มา นะคะท่านเมตตาท่านจะถามเลยจะมาไหม พอดีมันใกล้วันเราไงเราก็กลัวเหนื่อย
ค่ะใช่ใช่
แหวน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 
แหวนแหวน
ไปพาไปพักได้ หน่อยได้อาหารใช่ไหมก้อยเอาให้แล้วใช่ไหมเอาแล้วนะเรียบร้อย
คุณแม่รู้แล้วนะครับ
เดี๋ยวถ่ายกับหนูแหวนด้วย
เมื่อกี้นั่งนานมากเลย
อ้าว
นั่งนานจริงๆนะ
เดี๋ยวถ่ายกับคุณแม่ด้วยคุณยายด้วยได้ไหม เดี๋ยวฝากถ่ายกับคุณแม่ด้วยได้ไหม